กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุภูสุคนครับมื้อนี้เฮายังอยู่กันที่จังหวัดนครพนมคือเก่าครับนะ ยังอยู่แถวๆนี้ละ อันนี้ก็เป็นเรือครับอยู่หมองริม แม่น้ำโขงครับฝั่งไทยลาวเฮานี่เองนะครับผม อันดับแรกนี่เฮาสิมา กราบไหว้องค์พ่อปู่พญานาคราชเนาะ อ่า นี่ครับเฮาสิมาไหว้เพิ่นมาตามยี่อ่าสางไปเลย นี่ เดี๋ยวถ่ายรูปกันว่าซั่นเอ้า มาเฮากราบไหว้เพิ่นแล้วแล้วเฮาก็ พากันย่างมาทางพีเลยพี่น้องย่างลัดมาคือจังหมองสถานีรถไฟนี่ล่ะ นี่มันสิเป็นอิหยังนี่ก็บ่ฮู้มันมันมีของขายอยู่ทางล่างนํครับถ้าย่างขึ้นไปข้างบนนี่ก็จะเป็นถนนคนเดินครับ สินค้ามีหลากหลายครับบ่ว่าจะเป็นเสื้อผงเสื้อผ้าขนมขนมกาแฟกาแฟ แล้วแต่มักนะอยากอะไรเก่านั่นเนาะพี่น้องนี่บรรยากาศด้านข้างจะเป็นประมาณนี้ หมองนี้คนบ่ทันหลายดอกครับ เพราะว่าคนยนเขาอยู่คนเดินข้างเทิงอันนี้เขาก็สิมานั่งเล่นชิวๆกันอ้าวย่างมาข้าวนึงก็มาฮอดแล้ว พักกันย่างสิหาของกินแล้วบัดนี้ มานครพนมทั้งที่ก็ต้องมาถนนคนเดินเพราะว่าเป็นถนนอาหารที่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่สิมีคนมาหลากหลายแห่งครับบ่มีแต่คนไทยครับชาวต่างชาติกับเม พวกที่เขามาเที่ยวกันมีหลากหลายเลยของกินของพื้นบ้านของที่เขาเคยเห็นและบ่เคยเห็น มีทุกอย่างครับคนเดินแบบครบรสเต็มรูปแบบอันนั้นแนมกับผู้สาวนั่นให้เมียเห็นบ่วะ นะ บ่เห็นดอกอ่ะย่างไปก็ยังบ่ทันหาหยังถึกใจบ่ทันใดพี่น้องจักสิกินหยังดีก็พากันแนมซ้ายแนมขวาถามบักลุงว่ากินหยังดีอะ คิดบ่ทันออกว่าจักสิกินหยังเอาหยังดีอ๋อ I'm sorry เอา ย่างไปแล้วพ่อหมอลำน้ำพร้อมพี่น้องน้ำขางท่านสุดยอดอีหลี ศิลปินหลากหลายครับคนก็หลายหลายงืดแต่คนนี่ล่ะมาแต่ไสแน่หลายแฮง หายใจก็สิบ่ออก ระยะทางก็ยาวโพดเห็นหมวกอันนี้เป็นตาซื้อไว้ไอ้เท่าใส่หมวกนี่คือบ่เฮ้ยเอาผู้ละใบสองใบมา ใส่บ้างล่ะเอาเบิ่งเอาอยู่บ่ถ้าเจ้าอยู่บ่เอาใส่เบิ่งก่อนเออคือเขมรตัวล่ะไอ้เขมรหางบ่บ่เอาดอกสัตว์ เอาเจใส่เบิ่งดู เป็นหมวกหยังก็บ่ฮู้ครับแถวบ้านผมบ่ฮู้เขาเอิ้นหยังผมก็บ่จักเอ้ยบ่เอาดอกไปไปหาของกินเถอะเอามาลองซื่อๆบ่อ่ะมาพ้ออันนี้ครับพี่น้อง เขาเอิ้นว่าหยังนี่มันเป็นขนมปังฝรั่งเศสนะ เมนูมันก็เป็นเมื่อเป็นโตลาวนะครับผมก็อ่านบ่ออกเนาะขอโทษด้วยครับแต่ว่าเขาบอกว่ามันแซ่บ เออมันแซ่บบ่บักลุงมันก็บอกว่าตอนมันอยู่อันประเทศลาวสมัยอยู่กับเมียคนนั้นนั่นก็มักอยู่ว่าซั่นแซ่บดีว่าซั่นก็เลยอยากกินเบิ่งนะเอา มาที่นี่ request มาขนาดนี้ก็จัดเท่านั้นตัวเอานะ เบิ่งวิธีการเฮ็ดก่อน แล้วก็เว้าภาษาลาวเนาะผู้สาวลาวคนนี้นี่เพิ่นก็เว้าม่วนม่วน อ่าก็จำบ่ได้ดอกว่าเพิ่นว่าหยังแนวจักเพิ่นเว้าแนวใด อ่ะอันดับแรกเพิ่นสิเอามายองเนสครับ ไปใส่กับขนมปังฝรั่งเศส นี่เป็นแนวนี้เลยพี่น้อง มายองเนสต้วยลงไปให้มันฉ่ำๆตามด้วยตับบด นี่เบะเข้าให้นี่ ตับบดกับเบิดครับเดี๋ยวสิเติมอีกอยู่เพิ่นว่าขายดีขายดีขนาดนะ เอาตับใส่ให้ทั่วล่ะ อันนี้ก็เป็นพวกผักต่างๆมีบักฮุง หรือมะละกอนั่นเองแครอท กะหล่ำสีม่วงกะหล่ำปีม่วงแล้วก็ผักซี่ก็มี มีหมูย่อพร้อมครับแล้วก็เป็นหมูสับ ยัดไปก่อนให้มันแน่นๆแล้ววะนี่นี่ กินหลายๆบ่ต้องย่านว่าบ่แซ่บเพราะแซ่บแน่นอนขายดีตลอดแล้ววะ อ่ะลองเบิ่ง ถือว่าเป็นครั้งแรกครับบ่เคยกินเมนูนี้จักเทื่อครับเพราะแถวอุบลผมก็บ่เคยเห็นหรือมันอาจสิมีอยู่แต่ว่าผมบ่เคยกิน ผมก็บ่แน่ใจ แต่ว่าผมบ่เคยกินผมสิกินอยู่นี่ล่ะนครพนมนี่เอ้า เพิ่นก็ทำการหยิบใส่ ตามที่เห็นเลยพี่น้องอันนี้น่าจะเป็นหมูหมูหยองบ่ น่าจะเป็นหมูหยองครับ นะ อ่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตามด้วยผักชีโรยหน้า เพื่อความสวยแล้ววะ นี่โปะลงไป แบบนี้เลย นะจ๊ะ อ่ะเอ่อผู้สาวครับไกลแล้วไปครับผมหิวแล้วครับใจเย็นค่ะจะข้าวค่ะข้าวคือบ่มาแต่บ้านค่ะอ้ายว่าซั่นหยอกหยอกแล้วบ่ได้ว่าข่อยว่าเองอ่ะ อันนี้น่าจะเป็นซอสพริก นะจ๊ะซอสพริกแล้วก็โรยโรยจับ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 ซอสพริกจ้านี่ซอสพริก เรียบร้อยแล้วแล้วก็เกียร์กระดาษครับโอ้โมเมนต์เกียร์กระดาษโทษโทษครับกระดาษกระดาษซับมัน พันนะพี่น้องเกียร์กระดาษมันเอาอันอีกแนวนึงเอาไว้อัน นั่นละเจ้ากระดาษที่จักอยู่เออ อ่ะเรียบร้อยแล้วก็เอายางหัดไว้นะ หัดไว้แล้วบัดที่นี่แล้วก็สิเอาถุงใส่ให้ เดี๋ยวหยิบถุงกันได้อค่ะว่าซั่น เนี่ย หยิบถุงออกมาตีออกครับใส่บัดเนี่ย เนี่ยเรียบร้อยค่ะอ่ะแล้วว่ายื่นให้เอามาบัดเนี่ย บ่เคยกินจักเทื่อพี่น้องขอลองชิมหน่อยมันแซ่บจริงไหม เนี่ยมีกระดาษทิชชู่ไว้ให้เช็ดปากพร้อมครับผู้ใดกินแล้วมันเปลี่ยน อ้าว บ่เว้าหลาย ใส่ก่อนเลยเดี๋ยวแกะออกก่อนยางหัดไว้แกะออกก่อน เจ็บ เนี่ย เนี่ยพี่น้องหน้าตาสิเป็นประมาณนี้ก็สิคล้ายๆแซนด์วิช นะ เอาซิมมันก่อนเขาบอกว่าแซ่บกันเลยซิมมันก่อนจักหน่อยหนึงเอา เอ้ย มันก็แซ่บอยู่ตัวละหน่อยหนึงขนาดซิมเบิ่งน่ะ แต่ว่าข่อยต้องกัดกินแล้วล่ะเอา มาพี่น้อง แข็งเด้อแข็งโปกเลยขนมปังนี่ย่านเขียวหักก็เลยเอามือบีดีกว่าว่าสิกัดที่แรก นี่ครับนี่นี่ครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย ผักซี่ติดมาพร้อมพี่น้อง อ่า มาเด้อผู้บ่าวโรงงานผู้สาวโรงงานมาเด้อ มากินน้ำกันครับพี่น้องชาวไทยชาวลาวเฮามาสามสองหนึ่งยัดเอาตอนบักฮุงกันอืม ตอนบักฮุงกับเส้นกรอบดีครับ เออยัดเบิดคำเลยมุมเลย เออ อืม เออแซ่บอยู่ครับ โดยแล้ววะเอาโดยกระโดยแซ่บเอาเจ๊เอาน้ำแน่อันนี้กัดเลยบ่เจ้าบ่อยากเขียวเจ้าแตกบ่มันบ่แข็งแน่ล่ะมันแซ่บอยู่ว่าซั่นตอนบักฮุงยาวๆแบบนี้ โอ้ คือขี้เข็บตัวละเอ้ย <laughs> เอ้ยแซ่บแซ่บว่าซั่นแซ่บแซ่บแซ่บ โอเคอยู่แซ่บแซ่บ นะนี่ละเอ้ยคนงามนี่ละบ๊ายบายค่ะมาอุดหนุนเด้อ